ถ้าไปศูนย์อื่น ศูนย์เขาไม่ซ่อมนะครับเขาเปลี่ยนหมดอะไรที่ซ่อมได้เราจะซ่อมให้นะครับเพื่อประหยัดงบของลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะครับจะออก ZONTES ที่สาขาไหนก็แล้วแต่แต่ที่ ZONTES กาญจนาภิเษกและ ZONTES ศาลายาเรารับ service ซ่อม ในราคาที่ไม่แพงนะครับเดี๋ยววันนี้พาชมครับศูนย์บริการของเรามีอะไรให้ท่านบ้างนะครับมาดูกันครับ ที่นี่เป็นศูนย์บริการ ZONTES Experience ครับคือ Type A คือ Type ใหญ่ที่สุดนะครับของ ZONTES เท่าที่มีนะครับในประเทศตอนนี้น่าจะมีแค่ประมาณ 5-6 สาขาเท่านั้นที่ใหญ่ขนาดนี้สต็อกรถล้นๆนะครับ มาดูครับที่นี่ครับมีออกรถปุ๊บไม่มีหมวกนี่ เรามีหมวกล็อก คุณภาพของเรียวเนี่ยมีทุกแบบทุกสไตล์มีเกือบทุกไซส์เลยนะครับอ่ะมาต่อ ไม่พอครับ บางคนออก 368K ไปอยากอัปเกรดอัปเกรดโช้คหน้า upside down แล้ว แต่โช้คหลังยังเป็นธรรมดาอยู่ นี่อัปเกรดเป็น Pro Fender ครับ เรามีทั้งรุ่น Air รุ่น X Series แล้วก็ X Series Plus แล้วก็มีให้ท่านเลือกสรรและสามารถใส่ได้เลยทันทีนะครับ มาถึงปุ๊บแต่งออกสวยได้เลยนะครับโอ้ล้อนี่ใช้ทางนู้นหน่อย ล้อหมดครับ ลูกค้าจริงแล้วล้อสีเรามีหลายคู่นะ ตอนนี้ลูกค้าจัดการหมดแล้วเหลือเดี๋ยวสีม่วงแต่ยังมีอีกหลายสีครับไม่ต่ำกว่า 5 สี ออกรถแล้วเปลี่ยนได้ทันที เราต้องระวังนิดนึงว่า ZONTES เราเป็นรถพิเศษนิดนึง มันมีเซ็นเซอร์อยู่ ให้ร้านลุงมียายแดงเปลี่ยนไม่ได้นะ เซ็นเซอร์เจ๊งนะฮะ เสียหลายพันนะครับ มันมีเซ็นเซอร์วัดลมยางนะรถเราพิเศษนะ ออปชั่นมันล้นนะ มาต่อ นี่ rack เขาติดได้เลย แล้วแต่น้องเลย น้องชอบติดติดเลยพี่ติดให้เลยสบายๆเร็วๆเลยนะครับ อ่ะนี่สต็อกรถนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูศูนย์ซ่อมครับ ต้องบอกว่าของเราเนี่ยเน้น เขาเรียกว่าใช้เครื่องมือที่ได้มาตรฐานนะครับ เป็นของเยอรมันนะครับ แล้วก็พวกเราจะใช้ระบบลมค่อนข้างน้อยยกเว้นแต่พวกเครื่องถ่วงยางนะครับ หรือเครื่องเปลี่ยนล้อ ที่เหลือเราจะใช้เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้แบตละเป็นยี่ห้อมิวกี้ครับที่มีแรง torque แรงปอนด์ไขได้มาตรฐานนะครับรับรองว่าน็อตคุณจะไม่แบบ ไม่ยังไงหลุดมาด้วยนะฮะ <laughs> ขับไปนานรถสั่นเนี่ยไม่เอานะอ่ะ มาดูนี่ อันนี้เคส สาหัส อย่างเคสสาหัสเนี่ย พี่พูดเลย ถ้าไปศูนย์อื่น ไม่ได้ไปดิสเครดิตนะ เข้าใจ เพราะว่าเวลาพี่ซื้อรถมารถเสีย ศูนย์เขาไม่ซ่อมนะครับเขาเปลี่ยนหมด แต่ที่นี่พิเศษหน่อย ใจเขาใจเราลูกค้าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ อะไรที่ซ่อมได้เราจะซ่อมให้ อะไรที่ จำเป็นต้องเปลี่ยนเราเปลี่ยนครับ ไม่ฝืนนะครับผมเกี่ยวเครื่องยนต์ถ้ามันเสียจริงไม่ฝืนเลย แต่ชุดสีมีรอยขีดนิดหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเราจะ save ให้นะครับ เพื่อประหยัดงบของลูกค้าให้ได้มากที่สุดครับ เนี่ยเรามีอุปกรณ์ครับมาตรฐานครับลิฟต์ยกรถพร้อมกันเลยเนี่ยสามตัวนะครับ แต่ช่างมีคนเดียวล้อเล่น ช่างมี2คนครับที่นี่มีช่าง2คนนะครับลิฟต์ยกรถก็เป็นไฟฟ้า อุปกรณ์ นี่ อย่างดีได้มาตรฐานนะครับ อันนี้เป็นแบบใช้มือเนาะแต่มีทุกไซส์นะครับ ไม่ใช่แบบเอาไขควงมามั่วไซส์ไม่เอานะ แล้วเดี๋ยวให้ช่างเปาพาไปดูนี่ อ่ะเรามีเนี่ยให้ช่างเนี่ย เลนละ1อันเลยนะครับ พร้อม ลิฟต์นี่ยกได้ประมาณ900กิโลนะครับ ก็ลดขึ้นได้2คันนะครับ2คันยังไม่พอยังได้อีกนะ <laughs> อ่ะมาดูต่อ เครื่องมืออ่ะเดี๋ยวมาดูน้ำมันเครื่อง ที่นี่เราใช้น้ำมันเครื่องเนี่ยจะมีของ ZONTES เองนะครับของโมตุลนะแล้วก็มีของโวโทนิกอยู่ไหนแล้วโวโทนิกนี่นะครับโวโทนิกนี่เป็นเกรด 5R กรุ๊ป5เลยนะดีที่สุดแต่ราคาไม่แพงแนะนำเลยนะลองดูอ่ะไป อะไรเรามีพร้อมเปลี่ยนทันทีนะครับเราพร้อมเปลี่ยนยางได้เลยนะครับถ่วงล้อปั๊มลมพร้อมครับ นี่มีแรง torque ที่ได้มาตรฐาน จริงๆแล้วมีอีกหลายอันนะแต่อยู่ศูนย์ศาลายาเป็นหลักมาที่นี่รับรองว่ารถคุณจะได้รับการดูแลที่ดีนะครับ ถ้าสนใจ อยาก service นะครับเรามีห้องรับรองให้ด้วยนั่งชิลๆเลยเปิดแอร์เย็นนะครับรถมีปัญหารถเสียตลอดจนเคสซ่อมมาที่นี่เลยเราดูแลท่านเต็มที่ไม่เปลี่ยนอย่างเดียวอะไรซ่อมได้ก็ซ่อมเพื่อประหยัดงบของท่านนะครับสนใจมาใช้บริการนะครับมาที่นี่เลยครับ ZONTES กาญจนาภิเษกครับ